กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมิดสุขูสู่คนเนาะ บ่ว่าทางในหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วเนาะ มื้อนี้บ่าวจ้ำม้ำก็มาสานต่ออีกเนาะ โดยเป็นมื้อที่สองของบ่าวจ้ำม้ำเนาะ โดย มื้อนี้ก็ ตั้งเสาเลยเนาะอยู่ ข้างทางหลังเนาะมากับเสาหลาใหญ่ให้กิหลอดน้ำเนาะผสมปูนให้เนาะนี่เนาะระดับเพียง ยับเข้ามาใกล้ นี่ นั่นแหละเห็นบ่เป๊ะ ดีงามเนาะอันนี้เราก็ไปเสาใหม่ก่อน
สบายดีไอ้หลอด
สวัสดี
มื้อนี้ก็ไอ้หลอดมาซอย สองมื้อแล้วเนาะไอ้หลอดมาซอย
อืม
ว่ามื้อนี้และมื้อวานนี่ก็มา จักหน่อยเราสิให้ คันบ่เว้าว่าวานนี่ก็มาแล้วจักหน่อยเราสิให้
เลยนะโอ้ นี่เสา เราเป็นทุกอย่างเนาะแต่ให้เราผสมปูน เราเราแห้งเนาะว่าจะมาเป็นตะคริวเนาะ
ไอ้หลอดเป็นทุกอย่างแต่ให้เราผสมปูนว่ะ
บอกเป็นหยัง
ได้ทุกอย่างเลย
ทำอะไรได้หมด
แล้วก็อยากตัด อยากไปหาตัดพื้นให้แหน่เนาะโอ้ย ให้ก็ให้มามาซอยนำให้เพิ่นไปตัดพื้นนำ
เอาหมดทุกอย่างเลยยังวะ อะไรที่ขวางหน้า
กลางคืนก็ไปหาก้านพี่น้องเอ้ย บ่หาก็บ่ได้กิน
อืม
เราก็หาเช้ากินค่ำ มันแดดโพดเจ็บหัว
สิกเอาเลย
เอาเราใหญ่มาตับให้นะตอนนั้นเนี่ย
หือ
ทางนั้นเห็นอันนี้คน
อืม
แล้วก็ไงมาตัดมันมัน
ไม่เป็นไร
เอาไม้มาตำให้ให้มันลงร่องในมัน พอดีเลย
ตำตัวไหน
เออตำสักขัง เบิ่งให้แล้วอยู่เบื้องนอกให้แล้ว ตำอ้อมมันเลย
ตำไปในนี้
บ่ตำปูนนี่แหม
เขาเรียกว่าตำ
อืมตัดตัดตัดเข้าไปต้น อืม อืม
แดดจะไปหากู
ต้องหาไม้มาทับ มันเจ้ามาเลย อ่า
นะก็มัดปูนสองสอบบ่หนึ่งตะวัน มัดปูนสองสอบบ่วัน ที่สอบหนึ่ง
ดอกเดียวแล้ว
เอ้ยปานนั้นนี่ยอ ไหนคือเฮายอยอบ่ได้เด้อ
ได้อยู่ได้ไหมเนี่ย
อืมมาเลย
น้องบ่มา
เทเลยเทก่อน
เดี๋ยวจะไล่เขา มันเป็น กินน้ำมันไหลเขามัน
คนหล่อออกล่ากลางคืน สบายดีสาวดวง
สบายดี ลอกเสา เสาเฮือนครัว บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นเสาหยัง ลอกกาบมันออก
ใกล้สิแล้วล่ะ
ต้นสุดท้าย ว่านี่ลอกบ่แล้ว
งามได้
ถ้าอยู่มันก็ลอกง่ายอยู่กาบมันบาง แต่ว่าผู้ลอกนี่
มันแดดมันแดด
สิเที่ยงเลยได้นี่นะ คันเพนสิพากินตำมะฮุ่งได้มื้อนี้ งบหลุด
บ่แล้วอยากกินลาบซี้นคือเก่าแล้วเฮา
บ่มีแล้วงัวก็บ่ย่างมาแล้วนี่มื้อนี้ งัวย่างมายังว่าสิว่านะอยู่
ที่หึ่มลงค่ะ
ลาบซีนตำมะฮุ่งแล้วมื้อนี้มีแต่ตำมะฮุ่งแล้ว
เฮาก็บ่ได้ไปเอาหมักอันหมักม่วงหมักขามผัดว่ะ
อยู่เฮือนลุงซูนเห็นว่า
เออหมักม่วงเฮือนลุงชูนนั่นแหละ
มันได้ไปเอาบ่
อืม
ไว้แจ่วเนาะ กินตอนเที่ยง
ก้อยแจ่วหวาน
ผู้ช่วยบ่มามื้อนี้
โอ้ยเฮาคิดเฮาว่าเฮากำลังคิดอยู่คิดว่าเชียร์ได้กับเจ้า แต่ว่าพามีบ่ได้ลง พามีมันตัดออก มันเหตุคักเห็นไร
สี่เมตรได้เสานี่
เอาต้นสำคัญเลยมันตัดออกแล้วเฉพาะแล้ว เอฟ ซี อย่างเต็มในคอมเมนต์นะคะ
บิวปล่อยปล่อยลงเลย ลอง
ว่าอะไรคอนเทนต์แต่เขาไม่ได้คิดคอนเทนต์ที่เขาคิดว่าเราเฮามักเล่าอยู่
เอาเลยเอาเลย
อืม
กูเลยเจ็บเป็นย้อน แต่ใช่พามีก็ดี
บ่อยากพักก็อย่าแล้วแล้วแหละ
มานั่งตากแดดอยู่นี่บ่
อืม
อยากโคตร
มันเป็นนำเอามาเฮาเอามาแล้วมากองใส่กันแล้วมันก็ขดไปจ้ะ
ตอนอยู่ภูหาซื้อพื้นคือกันเลยตัดพื้นอยู่ป่า ตัดอยู่ป่าน่ะซื้อหมด
อืม <laughs>
อยู่ดินประนามตอนนี้นะ เอาคือบ่มีสัญญาณ
หลายแท้นี่ บ่ยกอันนี้ก่อนให้มันให้มันนั่งจักหน่อยจังค่อยใส่ เออจะใส่มันบ่อยู่
พ่อบอกคุณ
นี่ใส่ปอก
ครับพี่โอ้
ไม่ไม่ ไม่ไม่
ตามเล่าเรื่อง
ได้บ่ได้บ่
งัดรถงัดเข้าไปในหน่อยหนึ่ง เออ น้อยเดียวเนาะ งัดเข้าอีกแล้ว งัดได้เออ ตามมันสิหักนะ งัดงัดตีเข้าไปน้อยหนึ่งแล้วได้แล้ว ก็ได้แล้ว โอ้คาตัวนี้ ไปสอบหน่อยดู
ได้บ่อีลงตัวนี้หลายโพดบ่
อืมเออ
ปัดทางนี้เนาะ
อืม
ทางนี้ทางนี้หลาย
อืมเออกดลงข้างหน้าเออเรื่องนี้นับเลยว่า
เฮาหน่อยเฮาก็หามันก็บ่ไปเลย
เออได้ละได้ละ หาใหม่มาค้ำได้แล้วมัน
ได้บ่
เออ
อยากไปบ่ตี
เออ เออพักแล้วพักพักแล้ว อืม อืมเดี๋ยวใส่เลย
มันมันเหนียว
ใกล้สิแล้วไปทางนี้พี่น้อง
เอองัดติดมาเลย เออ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 มาข้างเลยข้างโอเคโอเค เรื่องนี้หน่อยหนึ่งกันทำแก้ที่เรา พอพอเดี๋ยวก่อนพอแล้ว ได้ละ อืมสอง เออโอเค มันไม่มันห้องเนี่ย อืมได้ละ
บ่ว่าหยังดอก ป้ามันคน มันอยู่ในชีวิตมันจะพ่อ
ได้ระยะ
เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปเอาเด้อมาถ่ายเด้อ
ที่ตามทาง
ไม่รู้แหละจะกินยัง
โอเคโอเค ขุดตัวนั้นมัน เอาตัวนี้ออกขุดตัวนี้
ย่อก่อนนะคุณ เอาขอทางขอมันหันขอขัดเลยเด้
โอ้ตัวนี้เลิกเติบแล้วตัวนี้
มันโคนเด้
เสานี่เขาบ่ได้ใช้บ่
ก็
สบาย เจอคนเนาะ
ไป
สลักอะปั๊บปั๊บเปิ้เลยมันมีคนเนาะ
ขนาด
มันก็ตั้งเสาทางหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเนาะ มาเบิ่งนำกัน พักเที่ยง นี่ ยังเหลือทางข้างนี่เนาะ กินส้มก่อนแล้วก็สิ เริ่มเฮ็ดเวียกเนาะเสามันก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมาฮอดนี้ก็ขอบุญขอบคุณนำพ่อแม่ เอฟ ซี เมื่อสุผู้สุคนเนาะที่เบิ่งคลิปบ่าวจ้ำม้ำแต่ต้นจนจบ โดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้บ่าวจ้ำม้ำเนาะเฮ็ดคลิปออกมาใหม่ๆเนาะ โดย ขอให้พ่อแม่ เอฟ ซี เมื่อสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะทำมาค้าขายร่ำรวยซื้อง่ายขายง่ายเนาะ โดยเจริญ หน้าที่การงานเนาะเฮ็ด อันใดก็อ่าอย่าลืมเนาะฝากกดติดตามบ่าวจ้ำม้ำแหน่เด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโดย ตอนนี้บ่าวจ้ำม้ำก็ อ่า อ่าตั้งเสาเป็นที่เรียบร้อยเนาะของป้าอุบลเพิ่นเนาะเจอกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี